อันนี้เท่าไหร่ ตุ๋นไก่ให้สุกอีกสักหน่อยเนาะ ใครมีธุระอะไรก็ไปทำธุระกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่กุ้ง โอเค <laughs> ชิมเองก็โอเคเอง <laughs> พี่กุ้งบอกชิมเองก็โอเคเอง อร่อยเอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เนาะ เดี๋ยวรอพะโล้สุกสักหน่อยก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC รอบนอก ขอบคุณพี่กุ้ง <laughs> ขอบคุณน้อง ขอบคุณน้องโดม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่แวะมานะคะ ที่เอ่ยชื่อไปแล้วเนาะ แล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ปูหนันเตรียมข้าว นี่แหละพี่กุ้งนั่งเล่นโทรศัพท์นั่นแหละ <laughs> ปูหนันเตรียมข้าว ปูหนันนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่พี่กุ้ง นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ นั่งเล่นโทรศัพท์เพลินเลย <laughs> รออีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บก็สุกแล้ว ปิดที่ดูดควันซะหน่อย ดูดไอร้อน ดูดไอร้อนซะหน่อย ขยับหน่อยเนาะ มานะคะ มาค่ะ ใครไม่มีข้าวเที่ยงก็มากินด้วยกัน มาพี่กุ้งมา พี่กุ้งเป็นยังไงบ้างพี่กุ้งตอนนี้ สวัสดีค่ะ คุณยายเจอา สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เลิฟ 12 ขอบคุณค่ะ คุณยายเจอา ขอบคุณ 13 เลิฟ 13 ไลค์นะคะ ขอบคุณ FC รอบนอก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ย่าก็จะรอให้ไก่สุกก่อนนะ ใครมีธุระอะไรก็ไปทำธุระก่อนได้นะคะ ของหวานก็มี ของคาวก็มีค่ะคุณยาย อันนี้ <laughs> มะพร้าว เนื้อมะพร้าวยังไม่ละลายเลย ก็เลย อันนี้ก่อน สุก ใกล้จะสุกแล้ว สักแป๊บนึง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ นะคะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ ใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะ ใกล้จะเที่ยงก็เมนูนี่เลยค่ะ นี่เลย พะโล้ พะโล้ พะโล้น่องไก่ พะโล้น่องไก่กับไข่ แล้วก็มีอาหารหวานด้วยนะคุณยาย คุณยายมีของหวานด้วย มีบวชมันสองสหาย คือมันแครอทกับมันม่วงนะ โฆษณา ผมบอกแล้วครับ อย่าลืมนะครับ จ้า น้องโดม ไม่ลืม ไม่ลืม ใครว่างก็แวะไปบ้านน้องโดมได้นะคะ ขึ้นไลฟ์ 3 โมง บ่าย 3 โมงครึ่งกับ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องโดมนะคะ ได้ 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 น้องโดม ย่าต้องไปหาหูหมูก่อนนะ <laughs> หูหมูก็ คุณยายได้อะไรทานข้าวคะคุณยาย ช้อนฟอง ดีนะ วันนี้ว่าฝนตก แต่ว่ายังตกไม่แรง ก็ยังพอแบบว่า อันนี้ได้เนาะ ยังแค่ว่าพออันนี้ได้หน่อย แต่ถ้าฝนตกแรงนะ ขึ้นนานไม่ได้แน่เลย เสียงดัง เพราะว่าเสียงหลังคาเนาะ ดัง อันนี้เดี๋ยวถ้าสุกก็จะเอาผักชีโรยสักหน่อย